ความอดทนในการวิ่งบน Forerunner 970 ช่วยให้คุณเข้าใจว่าร่างกายของคุณรับภาระในการวิ่งได้มากเพียงใดในระยะสั้น คุณจึงหลีกเลี่ยงการฝึกซ้อมมากเกินไปและปรับปรุงการออกกำลังกายของคุณได้ ระบบจะดูสถิติการวิ่งล่าสุดของคุณเช่นระยะทางความเร็ว และระดับความสูงที่เพิ่มขึ้น เพื่อประมาณว่าร่างกายของคุณสามารถฝึกได้มากเพียงใด ระบบจะปรับเปลี่ยนแบบไดนามิกตามรอบการฝึกของคุณด้วย ตัวชี้วัดสำคัญอีกตัวหนึ่งคือ โหลดการกระทบเฉียบพลัน สิ่งนี้สะท้อนถึงผลกระทบสะสมจากการวิ่งครั้งล่าสุดของคุณต่อร่างกายของคุณได้อย่างแม่นยำ การวิ่งทุกครั้งจะเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายของคุณ และเมื่อเวลาผ่านไปความเครียดนั้นจะค่อยๆ ลดลงเมื่อร่างกายของคุณฟื้นตัว นาฬิกาของคุณจะแสดงกระบวนการฟื้นฟูนี้เพื่อช่วยให้คุณจัดการความเข้มข้นของคุณได้ดีขึ้น ค่าแรงกระแทกเฉียบพลันจะคำนวณจากปัจจัยต่างๆ เช่น น้ำหนักของคุณความเร็วในการวิ่งไดนามิก เช่น จังหวะการวิ่ง และระยะเวลาที่เท้าเหยียบพื้น ค่าดังกล่าวจะคำนวณจากปัจจัยต่างๆ เช่น ความชันแล้วแปลงเป็น ระยะทางเทียบเท่า หรือค่าแรงวิ่งเทียบเท่า นี่คือตัวอย่าง สมมติว่าความทนทานต่อการวิ่งของคุณได้ 50 กิโลเมตรต่อสัปดาห์ แต่สัปดาห์ที่แล้วแรงกระแทกเฉียบพลันของคุณอยู่ที่ 70 กิโลเมตร นาฬิกาจะแจ้งเตือนว่าคุณออกแรงมากเกินไปและแนะนำให้ผ่อนคลายลงเล็กน้อย ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหยุดวิ่งทันที แต่ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกสัปดาห์ความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของคุณก็จะเพิ่มขึ้น Garmin จะติดตาม 2 สิ่งสำคัญสำหรับคุณ ความทนทานในการวิ่ง ภาระระยะสั้นสูงสุดที่ร่างกายของคุณรับไหว และโหลดการกระทบเฉียบพลัน ความเครียดที่ร่างกายต้องรับจากการวิ่งแต่ละครั้ง โดยจับตาดูทั้งสองอย่าง คุณสามารถฝึกซ้อมได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น วิ่งได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้นและนานขึ้น